せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
ฮัลโหล สวัสดีค่ะออยว่าเพื่อนๆก็ได้เห็นคลิปข้างต้นไปแล้วนะคะสำหรับผมที่ออยทำเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมีคำถามเข้ามาว่าแบบเฮ้ยออยผมทำยังไงใช้อะไรทำผมใน IG ใน Face เนี่ยถามกันเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ก็จะมาสอนทุกคนนะคะอุปกรณ์มีไม่เยอะเลย2อย่างนี้เท่านั้นค่ะหวีแล้วก็ที่ลอนผมนะคะนี่ที่ลอนผมที่ออยใช้เป็นนี้เป็น28ประมาณ28ไซส์กลางอะค่ะมันจะมีไซส์ใหญ่เล็กกลางใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นไซส์กลาง อย่างแรกเลยนะคะง่ายๆคือเราเตรียมผมก็คือหวีผมให้ตรงก่อนการที่จะโรลผมให้สวยนะคะผมเราต้องไม่ฟูเพราะเวลาเข้าลอนนะมันจะเป็นแบบไม่สวยนี่คือแบบเคล็ดลับนะคะง่ายๆเลยค่ะไม่ต้องใช้หนังยางแยกผมออยจะแยกไล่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 ไปนะคะ อันนี้ช่อหน้านะคะ ทำอย่างนี้นี่ค่ะ คือเอาลอนนี้นะคะเข้า งับเข้าเสร็จปุ๊บแล้วก็หมุน หมุนให้ปลายผมเนี่ยค่ะอยู่ข้างล่างอย่างนี้ ใกล้ๆให้ดู ถ้ามันหลุดเราก็เอาอีกรอบหนึ่งเพื่อความที่มันจะอยู่นานนะคะจริงๆลอนผมอันนี้เนี่ยลอนจะสวยได้เนี่ยเราต้องหวีผมก่อนที่จะลอนเพราะเวลาลอนเห็นไหมมันจะขึ้นเงา นับไว้ประมาณ15วิ แล้วก็ปล่อยลง ช่อต่อไป เราก็จะเตรียมอย่างเงี้ยค่ะไล่ไปออยไม่ได้มัดผมไล่ช่อขึ้นล่างนะคะออยมัดเรียงไปอย่างเงี้ยค่ะ นี่ดึงมาอย่างนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะ พลิก ปึ๊บ ค่อยๆค่อยๆค่ะค่อยๆหมุน ให้ปลายผมไปอยู่เนี่ยค่ะปลายผมเนี่ย ให้มันครบปลายผม แล้วก็ทิ้งไว้15วิ ตึงตึงตึง <laughs> คือจริงๆผมทรงเนี้ยทำไม่ยากเลย5นาทีเสร็จเนี่ยค่ะระหว่างที่เรารอใช่ไหมคะเราก็เตรียมผมช่อต่อไปรอปล่อย จริงๆที่มันแบบว่าทิ้งไว้นานๆมันจะดีตรงที่ว่าผมมันจะได้อยู่ทรงนาน ถ้าเกิดผมมันยุ่งมันเพิงนะพอม้วนไปอ่ะมันแบบสังกะตังอ่ะแกเคยเห็นป่ะนี่อ่ะหมุนอีกรอบนึง นิดนึงค่อยๆตรงนี้ต้องค่อยๆคอยระวังนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราผ้าหลุดปุ๊บผมมันก็จะหลุดไม่ติดโล คือพยายามเอาผมช่อที่บนก็บนล่างก็ล่างเพราะเวลาโลใช่ปะจะได้ผมระดับเดียวกันเดี๋ยวจะไม่เข้าใจมันเป็นอย่างนี้ให้ดูปล่อย เห็นไหมถ้าเกิดจะล่างก็ล่างเลยจะบนก็ช่วงบนเลยอะไรเงี้ยค่ะ
นี่ หมุน เหมือนเดิมจ้า ดูกันหลายๆรอบจะได้แบบเห็นว่าอ๋อมันอย่างนี้นี่เองเนี่ยค่ะแล้วก็หมุน
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ผมจะขึ้นเงาไม่ขึ้นเงา มันก็ต้องอยู่ที่การบำรุงผม ซึ่งออยนะคะ เคล็ดลับไม่ยากเลย ออยกินเลนาต้า นี่ <laughs> product ขึ้นมาลอยมือ ออร่าพลัสนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยให้ผมเนี่ยเงางาม ผมยาวนะคะ ใครที่ผมบางก็ช่วยได้ แถมผิวพรรณนะคะ ภูมิแพ้เอ่ยอะไรเอ่ย เฮ้ย ไม่ซื้อได้ไงอะ <laughs> นี่ ก็ปล่อย ก็ต้องระวังหน่อยนะคะ ระวังหูค่ะ เก็บหูเอาไว้ด้วย
เนาะ ม้วนไป เหมือนเดิมค่ะทำแบบเดิมเลยอย่างนี้นะคะไปเรื่อยๆ
คือเราลอนเราแบ่งช่อไว้ของเราไว้อะค่ะ บางคนอาจจะถนัดแบ่งช่อจากช่อบนลงล่างอะไรอย่างงี้ถูกไหม แล้วแต่เลย แล้วแต่เราสะดวก อ่ะ ช่อนี้เห็นไหม มันเป็นอย่างเงี้ย เราไม่ควรจะโรลเลย เพราะว่าระดับผมมันไม่พอเท่ากันเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะแบ่งครึ่งสอง โรลช่อล่างก่อนละกัน อ่ะ จับ แต่จริงๆบางคนมักที่จะมัดผมขึ้นแบ่งๆชั้นๆอะไรอย่างงี้ ก็ได้ไม่ติด แต่อันนั้นคือออยว่ามันไม่เร็วอ่ะ มันไม่ทันใจ บางทีเราต้องรีบไปอะไรใช่ไหมคะ และอย่างออยว่าลอนมันเยอะไป ออยว่าอันเนี้ยกำลังดีถ้าเกิดแบบแบ่งอย่างนี้นะคะ
5 4 3 2 1
ปล่อยค่ะ อ๋อลืมบอกเลย เราม้วนลอนอย่างงี้ใช่ไหมคะ เราม้วนหมุนออก คือออยไม่ค่อยชอบผมหมุนเข้า มันยิ่งทำให้เราแบบปิดหน้าไง การเปิดหน้ามันทำให้เราดูสง่างาม ว่าไหมแบบพอเราเปิดหน้ามันแบบ ตะโกนอะเคยได้ยินไหมคะว่าฟาร่าตะโกนแบบฟาร่า อะไรอย่างนั้น โอเค อ่ะอีกนิดนึงฝั่งนี้อีกมันมีอีก เนี่ยผมมันก็จะเหมือนท่านหลอด <laughs> ตอนที่เรายังไม่เอาออกมันก็จะเป็นแบบ feel ท่านหลอด ใครเคยเห็นไหมคะท่านหลอดแบบหนังเก่าฝรั่ง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหลุดเห็นไหม ถ้าเราไม่ระวังเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย คือลอนมันสามารถที่จะหลุดจากแกนได้ มันไม่ยึดนะคะ ก็เอาอีกรอบนึง ไม่เป็นไร
ขออย่ายอมแพ้
เห็นไหม เริ่มมาแล้ว มันเริ่มมาแล้ว
หมุนค่ะเหมือนกัน เหมือนเดิมหมุนออกนะคะฝั่งนี้ก็หมุนออกเหมือนกัน
จริงๆช่อหน้าเดี๋ยวเราจะมาลอนอะไรเงี้ย คือผมจะสวยไม่สวยนะ จะบอกให้มันอยู่ที่ช่อหน้า curve หน้าเลย curve หน้าสวยก็คือวันนั้นก็จะสวย ถ้าวันนั้น curve หน้าหย่อยๆหน่อยก็จะแบบ อีหยังวะ อ่ะ ก็อย่าลืมเตรียมผมนะคะ มัวแต่เมาท์มอย 5 4 3 2 1 ไป อ๋อ ร้อน ก็ต้องคอยระวังจริงๆใส่เสื้อแขนยาวทำหรือหาอะไรรองไหล่ก็ดีค่ะ ระวังผมมันจะลวกเนื้อ โอเค ยิ่งแบ่งช่อเล็กก็ยิ่งทำให้มันละเอียดมากขึ้นนะ แต่ไม่ต้องเล็กมาก นี่ค่ะ ลอนโลหน้านะ จับอย่างนี้ใช่ไหมคะ ม้วนแค่นิดเดียวพอนะ ไม่ต้องเยอะมาก แบบคลายๆอะไรเงี้ยเห็นไหม ประมาณนี้ อ่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญมาก สำคัญพอกับการโรลเลย ก็คือการรูดผมนะคะ โอ้ร้อน มันยังร้อนอยู่เลย ไม่ทำให้ผมเราเป็นท่านหลอด จริงๆอ่ะผมอะค่ะ อยากให้แบบไม่หัวแบนแฟบก็ใช้เครื่องโรลดึงขึ้นอย่างนี้หน่อย ใช้เครื่องโรลนะคะ บางคนอาจจะใช้ช็อตโคนก็ได้ แต่ว่ามันถ้าในชีวิตประจำวันมันอาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้น เห็นไหม มันก็ฟูขึ้นมานิดนึงละ ก็ได้แล้วนะคะ ทรงผมคลื่นมหาสมุทรอย่างนี้นะคะ
言葉にすれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいやって思ってた。恐れてた。だけどあれなんか違うかも。千里の道も一歩から。
ถ้าใครอยากจะทำตามก็สามารถทำได้เลยนะคะ
石のように硬い
ไม่ยากเลย
塵も積もれば大和なでしこ。
มีแค่ 2 สิ่งนี้นะคะเอาเป็นว่าใครนะคะ
死抜きで癒し
อยากรู้เคล็ดลับอะไรในคลิปหน้านะคะ สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะคะ และที่สำคัญดูมาถึงตอนนี้แล้ว อย่าลืมกด Subscribe และก็กระดิ่งแจ้งเตือน ติ๊ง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 ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
笑っているそれだけで笑顔になる。神様ありがとう。運命のいたずらでも。